ช่อง Raji funtime ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีคลิปใหม่เลยนะ พวกเขามัวทำอะไรกันอยู่ เด็กๆจ้าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีคลิปใหม่กันเลยอะ
คือพวกผมติดงานกันนะฮะ ก็ผมต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้โพสต์งาน เพราะว่าช่วงนี้ผมมันเป็นช่วงที่ผมเรียนออนไลน์อะฮะ ผมเลยไม่ค่อยได้ทำแอนิเมชัน ส่วนช่วงพักเบรกนั่นเหรอฮะ คือมันน้อยมาก ผมเลยได้ทำแอนิเมชันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ไหนๆผมก็พูดถึงเรื่องพักเบรกแล้ว ผมก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผมได้พักเที่ยงที่โรงเรียนนะคะ คือผมไม่รู้ว่าโรงเรียนของเพื่อนๆเป็นแบบนี้กันหรือเปล่า แต่ว่าที่โรงเรียนของผมก็จะได้พักเที่ยงตอนหลังคาบสี่จบ เพื่อนๆก็คงรู้อยู่แล้วว่าก่อนที่เราจะได้ไปพักเราต้องกินข้าวก่อน แต่ว่าถ้าถามว่าอาหารที่โรงเรียนผมมันเหมือนที่อื่นไหม ผมขอตอบว่ามันไม่เลย เพราะว่ามีโรงเรียนบางที่ที่จะมีเมนูให้เด็กๆดูแล้วก็ให้สั่งเหมือนที่ร้านคาเฟ่เทเรียเนี่ยนะคะ คือแล้วมันไม่ใช่แบบผมขอแต่ถั่วเขียวหน่อยฮะ ขอบคุณฮะ คือมันไม่ใช่แบบนั้นเลยอะฮะ คือผมขอข้ามเรื่องนี้ไปเลยดีกว่า เพราะผมรู้สึกว่ามันเริ่มจะออกทะเลแล้ว คือหลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จบางครั้งผมก็ไปเล่นกับเพื่อนบ้าง แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไป วาดรูปอยู่ในห้องอะฮะ บางครั้งผมก็เล่นเกมมือถือกับเพื่อนด้วยเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าที่โรงเรียนของเพื่อนๆคุณครูเขาให้เล่นโทรศัพท์กันหรือเปล่า แต่ว่าที่โรงเรียนผมคุณครูเขาให้อะนะฮะ เฉพาะแค่ตอนเที่ยงนะฮะ แล้วถ้าถามว่าส่วนไหนผมไม่ชอบส่วนนั้นหรอ ผมขอตอบว่า
นี่นี่ Raji ดูนี่สิ
ผมดูทำไมเนี่ย ผมก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปไป3 อาทิตย์ ความจริงก็คือที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะหรอ คือผมติดการ์ตูนนะคะ แล้วก็ติดงานที่คุณครูสั่งด้วยนะคะ ก็ขอโทษจริงๆ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปช่วงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าผมทำงานกันบ้านแล้วก็อาจจะดูการ์ตูนหรือไม่ก็เล่นเกมอื่นๆก็ได้ฮะ ก็แค่นี้นะฮะ ผมไปก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย